เดี๋ยวนี้เราใช้ชีวิต Low-fat ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะขนาดชีสยืดๆแบบนี้ก็ยังมีแบบ Low-fat ให้เลือกเลย
มาทำแฮมชีส melt toast กันดีกว่าค่ะ สูตรนี้เราจะใช้ทั้งมอสซาเรลล่าแล้วก็ Cheddar Cheese แบบ low-fat รวมถึงเราจะใช้ขนมปังโฮลวีตด้วย อร่อย ทานได้แบบไม่รู้สึกผิดค่ะ เริ่มจากวาง low-fat Cheddar Cheese ลงบนขนมปังโฮลวีตค่ะ ปุ๋ยจะใส่ สอง แผ่นนะคะ ต่อด้วย low-fat Mozzarella Cheese ค่ะ จะได้น้องมาแบบนี้ค่ะ เอาไป grill ในกระทะปิดฝานิดนึง ประมาณเกือบ สิบ นาทีไฟอ่อนค่ะ ทา Mayonnaise ไขมันต่ำค่ะ ใส่แฮมไป สอง แผ่นค่ะ เอาขนมปังอีกแผ่นประกบลงไป กลับด้านแล้วก็ grill ต่ออีก ห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นดูกันเลย เราจะหั่นตามแนวทะแยงนะคะ
รับรองว่าเมนูนี้ถูกใจสายชีสแน่นอนค่ะ อร่อย แถมไม่ต้องลำบากร่างกายไป burn ออกด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ปุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สำหรับเคล็ดลับถ่ายรูปให้ได้ชีสยืดๆ เริ่มจากการที่เอามือค่ะกดลงไปตรงกลาง ให้ชีสทั้งสองแผ่นค่ะเขาเชื่อมกัน พร้อมแล้วเราก็จะยืดออกกันยาวๆเลยนะคะ อย่างนี้